สวัสดีครับ วันนี้ ไอ ที น่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้การปิดการเข้าระบบบัญชี Gmail นะครับแบบ สอง ชั้น บางคนก็จะตั้งค่าล็อกไว้นะครับว่าถ้าจะเข้าระบบบัญชีอีเมลของตัวเองบนเครื่องอื่นเนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนนะครับจากโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะกรณีที่โทรศัพท์ของเราพังโทรศัพท์ของเราเสียเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเข้าระบบได้ หรือว่า เราเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นไปขายไปให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเกิดปัญหาขึ้น ดังนั้นไม่มั่นใจว่าโทรศัพท์ของตัวเองจะพังจะเสียเมื่อไหร่นั้นนะครับก็คือผมแนะนำให้ยกเลิกในส่วนนี้นะไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรอันดับแรกเลยผมจะให้ดู ว่าเมื่อเราเข้าระบบบนเครื่องอื่น จะเป็นลักษณะไหนนั่นเองนะเราก็กดเข้าไปที่แอป Google Chrome นะครับตัวนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปให้เราพิมพ์ ในช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่า google dot com นะครับ Google ให้เราพิมพ์คำว่า google dot com ในช่องค้นหาโอเคเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากดปุ่มลูกศร บนแป้นพิมพ์นะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดถ้าไม่มีคำว่าลงชื่อเข้าระบบกดที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับกดหนึ่งครั้ง แล้วก็สไลด์เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับหาคำว่า จัดการบัญชี กดเข้าไปที่จัดการบัญชีหนึ่งครั้ง ระบบก็จะโชว์บัญชีอีเมลนะครับของเราทั้งหมดเลยที่อยู่บนเครื่องของเรา ให้เราสไลด์หานะครับสไลด์เลื่อนลงไป แล้วมากดที่คำว่าจัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้กดเข้าไปหนึ่งครั้ง นะ สไลด์เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับจะมีคำว่าออกจากระบบและปิดการซิงค์ให้เรากดคำว่าออกจากระบบและปิดการซิงค์เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดล้างข้อมูลโครมของคุณออกจากอุปกรณ์นี้ด้วยนะกดตัวนี้เลย เสร็จแล้วกดปุ่มต่อไป บางเครื่องนะครับไม่มีบัญชีอีเมลก็คือไม่ต้องทำเหมือนผมนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มคำว่าออกจากระบบเลยนะครับ นะบางเครื่องก็คือไม่เคยเข้าใช้งาน บน Google Chrome ก็จะขึ้นหน้าตาลักษณะนี้นั่นเอง นะครับในขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากดลงชื่อเข้าระบบนะครับ แล้วก็พิมพ์บัญชีอีเมลนะครับชื่อบัญชีอีเมลของเราที่เราจะทำการ ยกเลิกการเข้าระบบแบบ ผ่านโทรศัพท์มือถือ ซี เอ็ม ในส่วนนี้นะครับก็คือชื่อบัญชีอีเมลของผมนะครับ ซี เอ็ม พี เอ็น เอฟ อี นะเสร็จแล้วก็กดปุ่มลูกศรบนแป้นพิมพ์นะครับหนึ่งครั้ง โอเค ระบบก็จะแจ้งเตือนอีกครั้งนะครับ เลข ยี่สิบเอ็ด มาสไลด์ด้านบนนะครับ ตัวนี้ สไลด์ลงด้านบนนะครับ ก็จะมีคำว่ากำลังพยายามลงชื่อเข้าใช้ใช่ไหมนะครับ ให้เรากดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันการล็อกหน้าจอนะครับ ตัวนี้ ก็ปลดล็อกหน้าจอนะครับ โทรศัพท์มือถือ เสร็จแล้วกดปุ่มใช่ แล้วกดที่เลข ยี่สิบเอ็ด ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ระบบก็จะพาเราเข้าสู่ระบบบัญชีอีเมลของเราทันทีเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือมากดที่รูปโปรไฟล์ของเราตัวเนี้ย แล้วมากดที่คำว่าจัดการบัญชี Google นะครับ ตัวนี้ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วแท็บด้านบนตัวนี้นะครับ ให้เราสไลด์หาคำว่าความปลอดภัยนะครับ เมื่อเจอแล้วให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้ง เมื่อเรากดที่แท็บความปลอดภัยเสร็จแล้วนะครับ ให้เราสไลด์เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปข้างบน จะมีคำว่าใช้โทรศัพท์เพื่อลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตัวนี้ให้เราทำการกดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ระบบจะโชว์ลักษณะนี้ขึ้นมาทันทีเลยว่าคุณมีอุปกรณ์ โทรศัพท์ยี่ห้อนี้ไหมใช้งานอยู่ไหมอยู่กับตัวเราไหมถ้าเราใช้งานอยู่ก็กดปุ่มคำว่าใช่หนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนไปอีกแล้วนะครับ ตัวเนี้ยยืนยันด้วยการล็อกหน้าจอนะครับ กดที่ยืนยันตัวนี้แล้วก็ปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็กดคำว่าใช่ อ่านะครับ ตรงเนี้ยผมเปิดการใช้โทรศัพท์ลงชื่อเข้าใช้งาน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง โอเค ถ้าเราต้องการปิดก็คือกดปุ่มปิดได้เลยนะครับปุ๊บคุณต้องการยกเลิกโทรศัพท์ในการลงชื่อใช้ใช่ไหมนะครับ หมายความว่าคุณต้องการกลับไปพิมพ์รหัสผ่าน เราก็กดที่ปุ่มคำว่าปิดการใช้นะครับ กดอีกครั้ง โอเคนะครับ อันนี้คือการปิดสมบูรณ์นะ จะขึ้นลักษณะนี้นั่นเอง ก็สไลด์เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ สองส่วนนี้จะถูกปิดทันทีเลยนะครับ ใช้โทรศัพท์เพื่อลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็การยืนยันแบบสองขั้นตอนนะครับ ถูกปิดทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจำรหัสผ่านบัญชีอีเมลในการเข้าระบบทุกครั้งเลยในส่วนนี้ บัญชีอีเมลสำคัญมากกับโทรศัพท์ของทุกเครื่อง เอ่อ เราใช้งานควรที่จะเรียนรู้นะครับระบบด้วย ไม่ใช่เราใช้งานอย่างเดียว ก็คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดทำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ